ตีนรู้สึกว่าอิ่มนาน ถ้าหิวก็จะเป็นผลไม้แล้วค่ะถ้าหิว เพราะว่า สวัสดีค่ะ คุณแม่พามีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งลง สวัสดีทักทายนะคะ คุณสุภาพรก็สวัสดีทักทายนะคะ ทักทายแม่ซานนะคะ สวัสดีค่ะ ทำน้ำจิ้มสุกี้ ทำน้ำจิ้มหมูกระทะเลยทีนี้หั่นหมูกระทะนั่งกินใหญ่เลยคนเดียว พอดีหลานวันอาทิตย์หลานวิ่งวิ่งมาจากทุกคนรอบห้องจ้านะคะทุกคนรอบห้องนะคะ ขอบคุณนะคะแม่แม่ขอบคุณแม่แม่ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจค่ะ เรากินเนื้อเนาะเรากินเนื้อเรากินโปรตีนรู้สึกว่าอิ่มนาน ถ้าหิวก็จะเป็นผลไม้แล้วค่ะถ้าหิว เพราะว่ามันก็สนุก <laughs> ยายทองใบบอกว่าอยู่ร้อยเอ็ดค่ะร้อยเอ็ดเกตย่างค่ะ <laughs> เมืองร้อยเกินเขาเรียกเมืองร้อย ได้อะไรทานตอนเย็นเนาะ ยังไม่เห็นเลยอยากเห็นจัง รอดูอยู่เนาะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ผลงานแต่ละคนเดี๋ยวก็มา เออ ง่วงนอน เยอะกับมะนาวอะ่ะ เวลาเราผสมผสมเวลาเราทานอ่ะ มันจะมีรสหวานแบบ ไม่ค่อยจะกลมกล่อมนะ เดินว่าทองใบไปแล้วจ้า เพื่อนๆไปเลาะแล้วพี่เดินก็ง่วงนอนนะ นั่งสองหาวสามหาวแล้วตัวเนี่ยทำไมบางทีก็เห็นเพื่อนๆที่จบไปแล้วเนาะน้องๆอ่ะไม่ใช่น้องๆจบไปแล้วก็ยิ่งขึ้นสูงยิ่ง นะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนของเพื่อน เขาจะมีแฟนเป็นคนอังกฤษแล้วเวลาเราขอบคุณนะคะ คุณแม่พามีที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ด้วยจ้าท่านที่อยู่ป.1อ่ะ ก็เดินก็จะบอกจะแนะนำว่าให้ทำคลิปแล้วก็ทำรีมิกนะ ราชการก็อยู่เสาร์อาทิตย์เนาะ สวัสดีทักทายอีกท่านนะคะ สาวสวยคนหนึ่งนะคะ เจ้าของบ้านก็อยู่หนองบัวลำพูนะคะ อีกท่านหนึ่งก็กำลังรับชมอยู่จ้ามาเป็นกำลังใจ จำได้แต่แลนแลน <laughs> เขาบอกว่าไปดูแต่เขาเก็บเห็ด <laughs> สามชั้นเนาะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย ไม่ต้องทำเยอะหรอก ทำสักสองห่อก็พอแหละ ทำเยอะๆคุณแม่พามีบอกเปิดตาไว้แม่ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่พามีขอบคุณนะคะ ตามสบายค่ะ ว่าจะไม่ตบแล้วแหละเก็บ เป็นแรงผลักดัน <coughs> ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเนาะ อยากดู สวัสดีทักทายสองท่านอยู่หน้าบ้านนะคะถ้าแวะพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ คุณขออนุญาตเพิ่มน้ำตาลเลย <laughs> เพิ่มน้ำตาลค่ะแม่เพิ่มน้ำตาล <laughs> จะได้กระชุ่มกระชวย ขอบคุณนะคะ แม่ขอบคุณนะ อย่างของเดือนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ได้เกี่ยวง่ายหรอก แม่มาส่งกับแนวทางทำไม่ถูก <laughs> ทำไม่ถูกไม่รู้จะไปแนวทางไหนดี สวัสดีท่านมาแต่ละวันนะมาแต่ละวันไม่เหมือนกัน บางวันก็แบบสนุกสนานบางวันก็แบบ วันนี้น่าจะวันนี้ถ้าเป็นงานไอ้บริษัทก็ทำจันทร์ถึงเสาร์เนาะถ้าเป็นละจำได้แต่ชื่อเล่นเนาะ ไปพูดคุยทักทายกันได้จ้าเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อกี้นี้เดี๋ยวจะรถไฟเนาะ เก่งนะป้าเรืองช่างไฟฟ้านี่เก่งนะถึงว่า สวัสดีทักทายอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่หน้าบ้านค่ะ สวัสดีนะคะ แม่ขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง เขาจะนิ่ม ชั้นนอกกับตรงคอเอามาสไลด์เองก็จะอร่อย แต่อย่างว่าไม่เหลือเยื่อใย <laughs> ตักใส่ยังไงก็ไม่เต็มละป้าเรืองบอกว่าสู้ไปสู้ไปค่ะสักวันนึงต้องเป็นของเราใช่ไหมคะพี่เดือนจะไม่เจอผลงานเธอเลยนะโอเคสักวันหนึ่งจะเจอสักวันหนึ่งจะเจอแล้วกัน ตอนนี้ก็รอก่อนเนาะมีทักทายค่ะเชิญนะคะเชิญนะคะ เชิญค่ะ จอดรถไว้หน้าบ้านก็เข้ามาได้เลยนะคะประตูเปิดรอค่ะ ข้างล่างเนาะบอกว่าแต่จะอยู่หมู่บ้านเล็กๆอ่ะถัดๆเป็นตะลูกตะหลาน คนนิดก็บอกสวัสดีทักทายน้องลี่นะคะ ถึงจะมาไม่นานแต่ก็มานะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ทำความรู้จักเนาะรู้จักแล้วค่ะรู้จักแล้ว เสียงดังมากเลย คุยสนุก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเพื่อนเปิดหรอกนานๆจะไปเจอทีนึง ก็เข้าไปดูโปรไฟล์ก็ไม่ได้บอกว่าผิดเนาะก็เอ้าไม่ผิดไม่ผิดก็ปล่อยค่ะ ก็ไปดูในสภาพอีกท่านหนึ่งก็กำลังรับชมอยู่ค่ะ แวะพูดคุยทักทายได้นะคะ ยังไม่ผ่านนะคะเจ้าของบ้านสะสมเวลาพี่เดือนจะไม่เจอผลงานเธอเลยนะโอเคสักวันหนึ่งจะเจอสักวันหนึ่งจะเจอแล้วกัน ตอนนี้ก็ รอก่อนเนาะมี บางท่านก็บอกไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆขยันขยันค่ะขยัน คุณวันดีบอกขอทุกคนรอบห้องจ้านะคะทุกคนรอบห้องนะคะ ขอบคุณนะคะแม่แม่ขอบคุณแม่แม่ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจค่ะฟังน้องเดินคุยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาพูดคุยทักทายแล้วมานั่งเป็นเพื่อนเนาะ ทานแต่ตอนเช้า ยินดีที่เราจะเช่นเดียวกันนะคะคุณทองใบ น้องตุงคุยสนุกค่ะน้องตุงคุยสนุกบ้านเพื่อนนะว่าบ้านพี่เดือนก็อยู่ไกลเนาะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ70 กิโล แต่ถ้าเปิดเป็นวันเกิดหรือวันอะไรไปตอนนี้เพื่อนๆก็เปิดบ้านกันเยอะนะคะเปิดบ้านกันเยอะ ป้าเรืองนะคะป้าเรืองได้อะไรทานตอนเย็น คุณพี่สมพากินพาเที่ยวก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะ วันนี้พูดภาษาลาวด้วย ใครเนอกแวบๆนะ เหมือนสาวฟ้าใสจังเลย พี่เดียวจะไม่เจอผลงานเธอเลยนะโอเค สักวันหนึ่งจะเจอสักวันหนึ่งจะเจอแล้วกัน อ่าฮะ ตอนนี้ก็รอก่อนเนาะมีอะไรผามีก็สวัสดีทักทายคุณกิติมาเหมือนกันนะคะ คุณกิติมาก็อยู่อังกฤษค่ะ ตอนพุทธก็เปิด เพิ่นได้ค่ะแม่ตามสบาย เข้าใจวัยเนี้ยวัยนี้กำลังยุ่ง เพราะหลานสาวก็